วันนี้วันนี้ดอกบัวดินสีชมพูบานแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่พาไปดู ยังไงบานแพร่แจ้เลย บานแพร่แจ้ บานแพร่แจ้เลย ต้นสีเหลืองยังไม่เกิดนะ สีเหลืองอ่อนยังไม่เกิด เกิดแต่สีชมพู เกิดแต่สีชมพู ตรงนี้เป็น เป็นรังไข่ รังไข่ ใช่ไหม เวลา ตรงที่จะเป็น เป็น เป็นเมล็ดใช่ไหมนี่ตรงนี้ แค่ แค่ดอกเดียวก็ ก็ขยายพันธุ์ได้เป็น เป็นเข่งเลยนะ เป็นเข่งแบบนี้ เวลาน้องเขาเป็น เป็นเมล็ดแล้วนะ เอามาขยายพันธุ์ได้เป็นเข่ง นี่ดอกหนึ่งกำลังเกิดขึ้นมา กำลังเกิดขึ้นมา ตัวของน้องเกิดด้านข้างนะ เกิดด้านข้าง ด้านข้างของ ของกาบ กาบหน่อ ตรงนี้เขาเรียกว่ากาบหน่อนะ กาบหน่อ ที่เป็น เป็นก้อนแข็งๆนี่เขาเรียกว่ากาบหน่อ หน่อ หน่อต้นกับหน่อดอก ส่วน ส่วนหัวนะจะ จะอยู่ตรง ตรงก้นนะ หัวจะอยู่ตรงก้น แต่ว่าตรงที่เป็น เป็นก้อนแบบนี้ ด้าน ด้านข้างเขาเรียกว่ากาบหน่อนะ กาบหน่อ หน่อต้น หน่อดอก สีขาว สีขาวก็โตวันโตคืนแล้วนะ เอ๊ะ โตวันโตคืนแล้ว มีกี่อัน เออ อันนี้ อันหนึ่ง มีสอง มีสองอัน สีเหลือง สีเหลือง ก็กำลังทยอย ทยอยบาน กำลังทยอย ทยอยบาน หลวงพี่ก็จะ ออกมาชำใส่ ใส่ในถุง ถุงร้อน ถุงร้อนไว้ ชำไว้ให้เจ้าตัวเล็กนะ ช่วงนี้เจ้าตัวเล็กทำงานอยู่ ยัง ยังไม่ถึงเวลา ก็เก็บไว้ให้เจ้าตัวเล็กแหละ เห็นอะไรมันสวยๆงามๆก็เก็บไว้ให้ เพื่อให้เจ้าตัวเล็กเอาไปต่อยอด เอาไปขยาย ให้ลูกศิษย์ได้มีรายได้ Black Magic นะ อันนี้ก็ Lemon Lime Lemon Lime แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายที่มันหลุดออก ที่มันหลุดมันหล่นหลวงพี่ก็เอามาชำติดแล้วนะ เพิ่ง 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 เพิ่งหยุดออกดอกเมื่อกี้ เพราะว่าน้องเป็นดอกแล้ว บานแล้วนะ เพิ่งหยุดออกดอกเมื่อกี้ เดี๋ยวหลวงพี่พาไปดูดอกกระเจียว ด้านตะวันตกนะ หลวงพี่อยาก อยากได้แบบว่าเยอะๆ ให้ออกดอกเยอะๆ ก็จะได้เอาไปไปผัดใส่น้ำมันหอย เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย ครับ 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 <laughs>